สวัสดีครับนักเรียนชั้นป หนึ่ง ทุกคนครับ วันนี้นะครับก็จะ มาพบกับคุณครูนะครับคุณครู phumedech phudphong นะครับในรายวิชา การงานอาชีพนะครับ ในสัปดาห์ที่แล้วนะครับเราเรียนเรื่องการฝึกการหยิบการจับนะครับไม่ว่าจะเป็นการหยิบช้อนนะครับจับช้อนการหยิบแก้วการจับแก้วนะครับ ขั้นตอนการหยิบการจับสิ่งต่างๆนะครับในสัปดาห์นี้นะครับเราก็จะมาเรียนในหัวข้อเรื่องการจัดโต๊ะตู้และชั้นนะครับการจัดโต๊ะตู้และชั้นนะครับจุดประสงค์การเรียนรู้นะครับก็มี สามจุดประสงค์หลักๆดังนี้นะครับ เมื่อนักเรียนเรียนเสร็จแล้วนะครับนักเรียนนักเรียนสามารถอธิบายวิธีการจัดโต๊ะตู้และชั้นนะครับ ให้กับคุณครูฟังได้หรืออธิบายให้กับผู้ปกครองฟังได้นะครับ นักเรียนสามารถจัด โต๊ะจัดตู้จัดชั้นนะครับวางให้ถูกที่ถูกทางได้อย่างถูกวิธีนะครับได้อย่างถูกลักษณะนะครับและสามนักเรียนตระหนักถึงความสำคัญในการจัดโต๊ะตู้และชั้นนะครับ ถ้านักเรียนไม่จัดจัดตู้วางไว้กลางบ้านเป็นไง อ่าตู้มันบังนะครับตู้มันบังเรานะครับ จัดโต๊ะวางไว้ไม่ถูกที่นะครับโต๊ะมันก็บังนะครับโต๊ะมันก็บัง ขออนุญาตนะครับ โต๊ะ ตู้ชั้นนะครับถ้าวางไม่ถูกที่วางไม่ถูก ทางนะครับมันก็จะบังทัศนวิสัยทำให้ห้องเราไม่สวยงามนะครับอ่านะครับ ต่อไปนะครับนี่นะครับอ่าอันนี้คือตัวอย่างตัวอย่างของห้องเรียนเห็นไหมครับอ่าโต๊ะคุณครูวางโต๊ะคุณครูวางวางไม่บังกระดานวางไม่บังกระดานนะครับอ่า อ่า ที่ฉายนะครับที่ฉายโปรเจคเตอร์นะครับก็วางไว้ด้านบนนะครับสามารถรูดขึ้นรูดลงได้นะครับอ่า ชั้นวางหนังสือนะครับก็วางในมุมที่ไม่บังนะครับอ่าทีวีครับทีวีเห็นนะก็วางในระดับที่สูงนะครับก็สามารถอยู่ในระดับสายตาเมื่อมองมาแล้วนะครับไม่เมื่อยไม่เมื่อยคอไม่เมื่อยสายตานะครับนี่ อันนี้คือตัวอย่างนะครับตัวอย่างในการจัดห้องเรียนนะครับของคุณครูนะครับ นะครับอ่าเราจะมาเริ่มเลยนะครับหนึ่งนะครับก็คือการจัดโต๊ะเขียนหนังสือนะครับสอง การจัดชั้นวางรองเท้าของนักเรียนนะครับ อ่านะครับการจัดโต๊ะวางหนังสือนะครับอ่าเมื่อเรากลับบ้านไปแล้วเราก็ต้องมีโต๊ะนะครับสำหรับเขียนการบ้านนะครับทำงานนะครับที่คุณครูมอบหมายให้นะครับเช่นโต๊ะโต๊ะเขียนหนังสือนะครับอ่า นักเรียนก็อาจจะมีโคมไฟนะครับมีชั้นวางนะครับที่ ที่มันสวยงามนะครับไม่ใช่ว่าวางกระจัดกระจายมีการจัดวางอย่างถูกต้องถูกตามระเบียบนะครับอ่า ไม่ว่าจะเป็นดินสอปากกานะครับนักเรียนก็อาจจะเอาไว้ในลิ้นชักนะครับแล้วก็ ใส่เข้าไปด้านในได้นะครับ อ่านะครับ โต๊ะเขียนหนังสือนะครับหา บริเวณหรือมุมห้องนะครับอ่า ที่เป็นโต๊ะเตี้ยๆนะครับเป็นโต๊ะที่ไม่สูงมากเกินไปนะครับสามารถวาง สามารถวาง ทั้งตู้หรือชั้นวางหนังสือนะครับไว้ข้างๆได้นะครับอา อาจจะตกแต่งเป็น กระถางต้นไม้เล็กๆนะครับอา อาจจะมีผ้าม่านนะครับมีแสงสว่างที่เข้าถึงได้นะครับอ่านะครับ อ่านะครับถ้าบ้านของเรานะครับมีพื้นที่ว่างนะครับมีพื้นที่กว้างๆนะครับก็ควรหามุมที่มีแสงสว่างนะครับและนำโต๊ะเก้าอี้นะครับมาวางนะครับสำหรับในการนั่งนะครับเขียนหนังสือนะครับ ต่อไปนะครับอ่า สำหรับโต๊ะเขียนหนังสือนะครับอ่า มีโคมไฟเล็กๆนะครับเอาไว้นะครับเพื่อเวลา แสงสว่างไม่เพียงพอนะครับเราก็สามารถเปิดไฟเพิ่มได้นะครับก็จะทำให้เราไม่ เสียสายตานะครับอาจจะทำให้เรา มองเห็นตัวหนังสือชัดๆนะครับผม ต่อไปนะครับเป็นการจัดนะครับโต๊ะเขียนหนังสือนะครับหรือถ้าใครนะครับนักเรียนคนไหนที่มีสมุดหรือหนังสือเยอะๆนะครับควรจัดหมวดหมู่นะครับควรแยกประเภทนะครับให้มันถูกต้องนะครับหรือใช้ที่คั่นหนังสือไว้นะครับอ่ะอันนี้วิชาเรียนนะอันนี้หนังสืออ่านเล่นอันนี้สมุดนะครับควรแยกประเภทไว้นะครับควรแยกไว้นะครับเป็นตู้หรือจะมีตู้หรือไม่มีตู้ก็เอาเป็นชั้นวางนะครับหรือถ้าใครไม่มีชั้นวางก็ วางกับพื้นแล้วก็จัดหมวดหมู่ให้มันถูกต้องนะครับแล้วก็ดูสวยงามนะครับ ต่อไปนะครับควรมีถังขยะถังขยะนะครับเป็นสิ่งที่เหมาะมากเลยสำหรับน้องๆป หนึ่ง นะครับสำหรับเด็กๆป หนึ่ง นะครับก็คือเวลาเราเหลาดินสอนะครับอ่าเราควรมีถังขยะ ถังขยะไว้สำหรับเหลาดินสอนะครับจะได้ไม่ลุกไปเหลาดินสอบริเวณด้านนอกนะครับ เวลาเราทำกระดาษนะครับอาจจะเขียนผิดนะครับหรือเขียนแล้วมันเลอะเทอะนะครับเราก็จะทิ้งลงถังขยะนะครับได้อย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็สะดวกสบายนะครับ อ่าต่อไปนะครับเป็นการจัดชั้นวางรองเท้านะครับอ่า บ้านใครไม่มีชั้นวางรองเท้านะครับก็ให้จัดเป็น ระเบียบเรียบร้อยนะครับบริเวณหน้าห้องหน้าบ้านหน้าห้องนะครับ ก็ แยกรองเท้าบอกคุณพ่อคุณแม่ด้วยเวลา บางคนเดินมา ทำงานมาแล้วกลับบ้านมาแล้ว ถอดรองเท้าทิ้งสเปะสปะเละเทะไปเลยนะครับก็ให้เราฝึกนะครับฝึกฝึกการจัดรองเท้าอ้าวคู่นี้อยู่กับคู่นี้นะข้างซ้าย กับข้างขวาสลับฝั่งกันก็จัดเรียงให้ตรงตามที่ ให้มันสวยงามนะครับจัดตรงให้ถูกคู่นะครับ อ่าใช่ครับชั้นวางรองเท้านะครับอ่า ให้ใช้นะครับชั้นวางรองเท้าควรชิดผนังนะครับควรชิดผนังบ้านนะครับ ไม่ใช่ว่าไปวางไว้กลางบ้านนะครับก็ไม่ถูกต้องนะครับให้นักเรียนนะครับอ่าถ้า ชั้นรองเท้าของใครวางอยู่กลางบ้านก็นำมาชิดผนังนะครับมันจะดูสวยงามและ ไม่เกะกะนะครับ อ่านะครับ ต่อมานะครับเราควรแยกประเภทนะครับชั้นแรกอาจจะเป็นรองเท้านักเรียนนะครับชั้นที่สองอาจจะเป็นรองเท้าใส่เล่นนะครับชั้นที่สามอาจจะเป็นรองเท้าที่ใส่ไว้ในบ้านนะครับหรือ อ่าสำหรับใครที่เล่นกีฬาก็จะแบ่งประเภทเป็นชั้นของกีฬา ชั้นของ อ่าใส่เล่นใส่เที่ยวนะครับแล้วก็ชั้นที่ใส่รองเท้านักเรียนรองเท้าพละรองเท้ายุวะลูกเสือนะครับอ่าก็แบ่งเป็นประเภทประเภทไปนะครับจะได้ดูสวยงามและหยิบจับง่ายนะครับเมื่อเราจะใช้งานนะครับ อ่าแล้วก็ ก่อนเข้าบ้านนะครับเราก็ควรเคาะรองเท้านะครับเอาเศษดินเศษหินนะครับอ่า เคาะออกนะครับให้สะอาดก่อนแล้วค่อยนำไปวางบน ชั้นวางรองเท้านะครับ จะได้ไม่สกปรกชั้นวางของเราหรือถ้าใครถอดไว้ในบ้านนะครับก็ให้เราเคาะออกให้เรียบร้อยให้มันสะอาดนะครับ อ่านะครับนี่คือนะครับ การจัดบ้านที่สวยงามนะครับอ่า ต่อไปเป็นใบงานนะครับใบงานนะครับอ่าคุณครูก็จะให้เรานะครับทำลง ในกระดาษหนึ่งแผ่นนะครับให้นักเรียนนะครับเขียนเขียนคำชี้แจงนะครับลงไปนะครับแล้วก็ แล้วก็ให้นักเรียนออกแบบออกแบบนะครับออกแบบ ให้นักเรียนออกแบบการจัดโต๊ะเขียนหนังสือนะครับ และชั้นวางรองเท้านะครับ ให้เราวาดเป็นสมมุติว่าเป็นห้องห้องหนึ่งนะครับ ให้นักเรียนออกแบบอ่าตรงนี้อาจจะเป็นชั้นวางรองเท้านะนี้เป็นบ้านของเรานะครับ โต๊ะโต๊ะวางหนังสืออยู่ตรงนี้นะ เตียงนอนอยู่ตรงนี้นะครับอ่า ตรงนี้เป็นห้องรับแขกนะนะครับ ให้เราให้เราจัดนะครับ ให้เราจัดให้เราฝึกนะครับ การออกแบบนะครับว่า โต๊ะโต๊ะหนังสือของเรานี่จะ จะจะวางหนังสือยังไงนะครับ จะวางหนังสือแบบไหนนะครับ ก็ให้นักเรียนออกแบบมานะครับ แล้วก็ คุณครูก็จะส่งใบงานให้กับนักเรียนทางแอปพลิเคชัน ไลน์ นะครับ ในรายวิชา การงานอาชีพนะครับ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งในสัปดาห์นี้นะครับ ก็ จบลงเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับ แล้วก็เรียนในวิชาต่อไปได้เลยนะครับ สวัสดีครับ